คำถามคือตลาดทุนมีกี่ตลาด มีสินทรัพย์อะไรบ้างนะ อันนี้มันเป็นหัวใจสำคัญนะ หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยเงินไหลไปที่ตลาดทุนยังไงหุ้นก็ขึ้น แต่ในชีวิตจริงมันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้ ผมอยากเอา research ของ AVA ให้ทุกท่านดูกันนิดนึงนะครับ research เนี้ยเป็น paper เกี่ยวที่เราทำ research เกี่ยวกับตัว alternative asset นะครับผม ผมให้ดูภาพนี้ พวกตลาดหุ้นเนี่ยในทางพวก เอ ยู เอ็ม ของกองทุนตรงนี้เขาจะเรียกว่าเป็น core asset หรือพวก อี ที เอฟ นะครับ อี ที เอฟ ก็จะเป็นพวกกองทุนรวมที่ลงทุนในหุ้นนะครับ หรือลงทุนในพันธบัตรต่างๆ ในที่ active core asset ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ้นเป็นตราสารหนี้ต่างๆ ในขณะที่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีกลุ่ม sector ที่ใหญ่มากเหมือนกันอีก sector หนึ่งซึ่งโตไวมากๆ คือ alternative asset นะครับ alternative asset คือการลงทุนทางเลือกคำถามทางลงทุนทางเลือกคืออะไร จริงการลงทุนทางเลือกเนี่ยมันมีหลายหลาย option มากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ประเด็นที่เขาบอกถ้าเกิด active asset core asset เนี่ย valuation ตึงตัวมากๆ คนมีทางเลือกอื่นไหม มีทางเลือกหนีไป alternative ได้นะครับ ดังนั้นประเด็นที่ผมอยากจะ wrap up ตรงนี้คือการที่เงินมันไม่ไหลไปที่ real sector การที่เงินไหลไปที่ตลาดทุน มันไม่ได้บ่งบอกว่าหุ้นจะขึ้นเสมอไป หุ้นมันอาจจะลงก็ได้จากการที่คนรู้สึกว่า valuation ของตลาดทุนมันตึงตัวแล้ว แล้วมันมีสินทรัพย์อื่นที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นทองคำไม่ว่าจะเป็นอ่า commodity อ่าไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพวกเอ่อ private equity หรือ hedge fund ซึ่งเดี๋ยวเล่าให้ฟังเพิ่มเติมนะครับ เราสังเกตนะฮะในช่วงอ่าปี สองพันสิบหก-สองพันสิบเจ็ด เนี่ย core asset การลงทุนน้อยลงนะครับ ในขณะที่เอ่อ alternative โตประมาณ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์จากปี สองพันสาม นะ จาก สาม ล้านล้านไปเป็น สิบสอง ล้านล้าน ในขณะที่ growth ของ core asset เนี่ยอยู่ที่ สิบแปด ล้านล้านไปที่ประมาณ ยี่สิบหก ล้านล้าน growth ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ จะเห็นได้ว่าการเติบโตของเงินที่ไหลเงินเงินเพิ่มขึ้นเยอะมากอย่างที่ผมบอก เพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบสอง ล้านล้านไปที่ เก้าสิบ ล้านล้าน แต่เงินมันไหลไปที่ไหน เงินส่วนใหญ่มันกลับไม่ได้ไหลไปที่ active core asset มาก อย่างเช่นหุ้นหรือตราสารหนี้ แต่กลับไหลไปที่ alternative เยอะมากเลยนะครับนั้นจุดนี้เป็นจุดที่ผมคิดว่าน่าสนใจ เพราะว่า alternative เนี่ยเป็นของที่คนไม่ค่อยให้ความสำคัญในในอดีตที่ผ่านมา แต่พอเราเห็นตัวเลขแล้วเราจะเห็นเทรนด์มันเลยว่าแนวโน้มเป็นเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะผมขอไปเรื่อง core เอ่อ alternative asset นิดนึง ให้ทุกท่านเห็นภาพก่อนที่ผมจะกลับไปพูดถึงตลาดหุ้นไทยต่อ ถ้าเงินไม่ไปที่ตลาดหุ้น เงินไปที่ active core asset เอ่อเงินไปที่ alternative asset อ่าผมแบ่งหมวด alternative asset เป็นประมาณนี้อ่า private equity คือเงินที่ไปลงทุนกับเอ่อบริษัทนอกตลาด นอกตลาดจดทะเบียน กลุ่มคนที่สนใจลงใน private equity เนี่ยมันเป็นกลุ่มที่เขารู้สึกว่าหุ้นในตลาดเนี่ย efficiency มันสูงแล้ว ราคาค่อนข้างสะท้อนพื้นฐาน เพราะว่าข้อมูลนะก็ถ้างั้นฉันไปหาบริษัทนอกตลาดจดทะเบียนดีกว่า แล้วก็รวมเงินกันเป็น พี อี เป็น พี อี Fund แล้วก็เอาตรงเนี้ยไปซื้อไป take over หรือไป merge หรือไป acquire บริษัทที่อยู่นอกตลาดนะกลุ่ม พี อี โตมากนะฮะโตมากจากประมาณ สาม ล้านล้าน ตอนนี้โตแซง hedge fund ไปแล้ว ก่อนหน้านี้ครับในช่วง สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด เนี่ย hedge fund เป็น alternative ที่ใหญ่ที่สุดในเอ่อเป็นสัดส่วนที่ใหญ่ที่สุดนะครับ พี อี เป็นอันดับสองแต่ตอนนี้ พี อี แซง hedge fund ไปแล้ว สัญญาณนี้เป็นตัวบอกอะไร มันเป็นตัวบอกว่านักลงทุนกำลังเห็นว่าตลาดหุ้นไม่ใช่ทางเลือกแรกของคุณเสมอไป คุณมีทางเลือกอื่นที่สามารถไปลงทุนได้นะครับอ่ะ private equity หนึ่งละสอง hedge fund hedge fund ก็จะเอ่อผมคิดว่าเราเคยได้ยินกันบ่อยๆ ที่คุณคุณก็อ่ะของจอร์จโซลอสเป็น hedge fund ทำลายค่าเงินบาทช่วงต้มยำกุ้งนะอ่าช่วงหลังๆที่มาดังๆ ก็จะมี Bridgewater ของ Ray Dalio นะครับหรือท่านไหนสนใจเรื่องพวก เอ ไอ หรือ Machine Learning หรือสาย quant เนี่ยก็น่าจะเคยได้ยินอ่า Renaissance Technology ของ Jim Simons อ่านักคณิตศาสตร์อ่าที่เก่งมากๆนะครับ อย่าง Renaissance อย่างเอ่อ Bridgewater เอยอย่างเอ่อ World Quant พวกเนี้ยจะเป็น hedge fund นะครับที่เขาใช้โมเดลไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือจะเป็นเครื่องจักรเนี่ยในการทำกำไรจากตลาด hedge fund วิธีการที่เขาทำส่วนใหญ่จะเป็นกลยุทธ์ที่ค่อนข้างหลากหลาย เช่น เช่น ตลาดแพงไปฉัน short ตลาดก็ได้ ตลาดผันผวนสูงฉัน trade option ก็ได้นะครับ ดังนั้นน่ะการที่เราบอกว่ามีเงินเยอะๆไปที่ตลาดทุนเนี่ย บางทีมันอาจจะไม่ใช่การ long market ก็ได้ มันอาจจะเป็นการ short market จาก hedge fund ก็ได้นะครับ ดังนั้นอ่าผมพูด private equity ไปแล้ว ผมพูด hedge fund ไปแล้ว ถัดมาอสังหาริมทรัพย์อย่าง real estate แต่ต้องยอมรับว่า real estate ในหลังโควิดอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับอ่า private debt private debt เหมือนกับ private equity เลย เราบอกว่าบริษัทนอกตลาดอ่ะหาต้นทุนการกู้ต่ำๆลำบาก เขาก็เลยเปิดช่องทางว่าให้นักลงทุนเอาเงินมารวมกัน แล้วก็ปล่อยกู้เป็น private debt ให้กับบริษัทนอกตลาดนะก็เป็นเป็น market ที่โตเหมือนกันนะครับ infrastructure fund infrastructure fund ก็โตเยอะมาก โดยเฉพาะพวก sovereign เอ่อเอ่อ sovereign wealth fund ของต่างประเทศ อย่างพวกกองทุนในที่ซาอุ กองทุน ยู เอ อี สิงคโปร์ อย่างเทมาเซกเนี่ย หลาย ๆ ที่ก็ลงทุนในพวก infrastructure fund พอสมควร natural resource ก็จะเป็นพวกอ่ะพลังงานอย่างเช่นพวกน้ำมันก๊าซธรรมชาติ หรือพวกเอ่อ metal อย่างทองคำนะครับ พวกเนี้ยเป็นทางเลือกที่คนมีโอกาสไปลงทุน